อินเนอร์สร้างเรื่อง ลิซ่าBlackpink จริตท่าโพสแม่คนกดไลค์เป็นล้าน อินเนอร์ตัวแม่มีแต่ลิปที่เอาชีลง ขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแส เป็นที่จับตามองไปหมด สำหรับสาวลิซ่าBlackpink ลิซ่าลลิสามโนบาล ซึ่งต้องบอกเลยว่า นาทีนี้ชื่อของลิซ่าไม่ใช่แค่เฉพาะในไทย หรือในเอเชีย เพราะตอนนี้ชื่อเสียงของลิซ่าโกอินเตอร์ไปไกลถึงระดับโลกแล้ว ปัจจุบัน ลิซ่าBlackpink มียอดผู้ติดตามถึง เก้าสิบสอง ล้านฟอลโล่กลายเป็นไอดอลเคป๊อปคนแรก ที่ทำได้และล่าสุดลิซ่าBlackpink ก็ทำบลิงทั่วโลกแตกตื่นอีกครั้งกับเซตภาพตัวมัมตัวแม่โชว์อินเนอร์ท่าโพสดั่งนางแบบท่านหนึ่งใส่บอดี้สูทที่มีดีเทลความแซ่บช่วงเอว เพียงเท่านี้ทำเอาแฟนๆใจละลาย หลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจ้า